หนูเคยทำอะไรไม่ดี หนูรู้ว่าตัวตัวว่าหนูชอบพูดพวกปากจัดปากหมาคนส้นตีน แรกๆนะปล่อยหนูเถอะแม่ แต่วันนี้หนูทำให้แม่นะ หนูอยากขอโทษที่หนูเคยพูดไม่ดี หนูก็อยากให้แม่รู้ว่า หนูขอบคุณแม่ตอนที่หนูแย่ที่สุดหนูมีแม่มาช่วยหนู หนูไม่แล้วหนูก็ทำให้แม่ลำบากอีก
จะพูดทำไมอ่ะ
แต่หนูแบบ
จะพูดทำไม
หนูรักแม่นะ หนูมีอะไรให้แม่ด้วย
วันหลังไม่ต้องซื้อ
หนูอยากให้แม่เปิดเลย
เปิดเลย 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 เปิดเลย
คืออะไรวะ คืออะไร คืออะไร เป็นอะไรอ่ะ
เปิดเลย
เอาไม่เปิดแล้วจะรู้ไหมอ่ะ เปิดดิ เปิดเลย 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 ออโรร่าร้านข้างนี่เนี่ยว่ะ
อ๋อ
ร้านทอง
อ่ะแล้วไปซื้อมาทำไม
ให้แม่ ใส่เลย
อ่ะซูมซูม
แล้วไปได้มาจากไหน
เออน่ะ
ทำไมมันได้ ก็เพิ่งจะบอกไม่มีตังค์แล้วจะได้มาจากไหนได้ไง
บาทหนึ่ง นี่ ของแม่ แล้วแม่เก็บอันนี้ไว้ดีๆนี่ของนโมด้วยนโมมานี่ ตั้งนานแล้วไม่เคยเลยขวัญเลยนโม ตอนตูนไม่สบายเนี่ย มีนโม เสียงนโมเนี่ยปลุกหนูตอนนั้นน่ะ
นี่ไปได้อะไรจากไหนมาตุน
ไม่ให้นโมนะ
ไม่ใช่ไปเอาไอ้ตังค์ตรงนั้นใช้นะ
นี่นี่
ทุจ้าด้วยอันน่ะ
จ้า แล้วขวัญนโมนะ นี่
อืม
โตจีน
ไม่ใช่
แล้วขวัญนะ ยังไม่เคยรับได้ทองได้อะไรเขาเลย
ทุจ้าด้วยทุจ้าด้วย
ไหนหอมแก้มแม่ป่ะ หอมแก้มแม่ หอมแก้ม หอมกับหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน หอมแก้มยัง หอมแก้มยัง อืม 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 บาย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 นะบายบาย บายบาย